กันต์โพสต์อวดชุดพาภรรยาขึ้นเครื่องบินเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบค่ะสำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มกันต์ กันตถาวรและภรรยาสาวพลอยอัยดา เพราะมีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่มช่องทางติดตามอย่างช่อง ยูทูป มาให้ติดตามอีกหนึ่งช่องทาง ล่าสุดในช่วงที่โควิด สิบเก้า ก็กลัวแต่ก็อยากเที่ยวมากกว่าแฟชั่นสนามบินของทั้งคู่เลย ออกมาจัดเต็มสุดๆ เพราะว่าเตรียมบินล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้สวมชุดป้องกันเหมือนกับชุดทีมฆ่าเชื้อทั้งตัว พร้อมแคปชั่นว่าระวังขั้นสุด แฮชแท็กกันเอง แฮชแท็กพลอยเองไปปีกวิเวก งานนี้ก็ทำเอาพิธีกรหนุ่มวูดดี้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าไปไหนกัน ส่วนแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่ายอมแล้วค่ะ ยอมชุดแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เรียกได้ว่างานนี้แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยว่ามันต้องแต่งกันขนาดนี้เลยเหรอพี่ แต่บางคนก็แซวกลับมาว่ายังไม่เต็มจริงๆ เพราะต้องมีถุงมือถุงเท้าด้วยไปเลย ถ้าใส่เต็มขนาดนั้นพนักงานอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทีมฆ่าเชื้อเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งคู่นั้นจะดบไปปีกวิเวกกันที่ไหนเอาเป็นว่าก็ต้องติดตามกันให้ดีเนาะ และที่สำคัญก็ขอให้ทั้งสองคนดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองอย่างดีด้วย เพราะช่วงนี้สาวพลอยเองก็กำลังท้องอยู่ ส่วนกันเองก็มีงานที่ต้องพบปะผู้คนเยอะ